สวัสดีครับครับ ใครที่ดูคลิปนี้ครับ นี่คือไกด์ Phasmophobia Halloween 2023 นะครับ ซึ่งถามว่า 2023 Halloween คืออะไร มันคือกิจกรรมของเกม Phasmo ครับ ซึ่งด่านที่ให้มาเนี่ย ก็จะมีทั้งหมด 9 ด่านนะ ถ้าจำไม่ผิดอ่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 ใช่ครับ 9 ด่าน 9 ด่านเนี่ยก็คือมันจะมีฟักทองทั้งหมด 9 อันเห็นปะท่านผู้ชมเห็นเนาะ คือมันจะมีการ์ดครับ การ์ดในด่านแต่ละด่านเนี่ย มันจะมีไม่เหมือนกันเนาะ เดี๋ยวผมยกตัวเนี่ยเดี๋ยวผมขึ้นรูปตัวอย่างให้ดูนะ ประมาณนี้นะครับผม ก็ถามว่าไอ้พวกนี้คืออะไร มันคือ ingredients หรือว่าส่วนผสมนะครับ ที่เอาไปใช้ในด่านนี่ คุณเห็นหม้อนี้ไหม ในด่าน Maple Lodge Campsite นะครับผม ซึ่งเมื่อเราเอาส่วนผสมทุกอย่างที่ได้มาเป็น ingredients เนี่ย guide ingredients นะครับ เป็น recipe เอาไปใส่ปุ๊บ คุณจะได้ไอเทมลับทางเกมพาสโมให้มาครับ เป็นกิจกรรมอีเวนต์นั่นเองเนาะ ซึ่งคนที่จะมาไกด์อีก 3 คนครับ ก็คือคาริน่า น้องจินนี่ แล้วก็น้องเก๋จาก Original นะครับ สวัสดีฮะ
ครับ
โอเค เสียงไมค์เข้า ก็
ไม่เข้าเหรอ
เข้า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  ก็นะครับ เดี๋ยวที่ผมทำคลิปนี้ขึ้นมาก็เพื่อจะไกด์ให้คุณดูเผื่อหาของกันไม่เจอในด่านนี้นะครับ ว่าของรูปทรงแต่ละอันเป็นไงทั้งหมด 9 อันนะครับไปเริ่มกันเลยนะครับ
เอาอะไรเข้าไปก็ได้
เอาเดี๋ยวพี่บิ๊กเอา Light in the Dark นะครับ เอาแสง UV ไปวางไว้ก่อนนะครับ โอเค เพื่อที่จะเอามาใช้เป็นส่วนผสมนี่พี่บิ๊กวางไว้ตรงนี้นะครับ
นี่ไงเธอ
วางไว้ตรงรอบกองไฟนะครับ
คราวนี้น่าจะสมองครับสมอง
จะสมองถ้าพี่บิ๊กจำชื่อไม่ผิดมันคือ Jar of Mind นะครับ มันคือสมองในโหลนะครับ สามารถเอามาได้เลยนะครับ นี่คือนี้ครับท่านผู้ชมนี่ Jar of Mind นะครับผมไปหยิบได้นะครับ แล้วก็อย่างที่สามเห็นตุ๊กตาตรงบนคอมไหมครับครับนี่ครับ Toe of Fog นะครับเก็บมาได้เลยนะครับผม ของพวกนี้เก็บมาได้เลย แล้วก็ไปวางรอในรอบกองไฟได้เลยนะครับ วางใกล้ๆกับตัวเนี่ยไฟฉายอันนี้ก็ได้ครับ UV จะได้ไม่งง ต่อไปอย่างที่สี่อย่างที่สี่ไม่จำเป็นต้องหาเรียงกันเนาะอย่างที่สี่ครับ Sack of Beans นะครับ ก็คือไอถุงเนี่ย ถุงที่เขาเล่นเกมโยนกันอะเอามา3ถุงนะฮะ3ถุงนะครับผม เก็บมา3ถุง แนะนำว่าพี่บิ๊กไม่แน่ใจนะไม่ต้องสีเดียวกันหรือไม่สีเดียวกันนะครับ แต่ว่าสำหรับพี่บิ๊กว่าใช้สีเดียวกันดีกว่า เผื่อมันแพร่
ไปหยิบการ์ดใบสุดท้ายให้ก่อนนะ
นะครับ นี่ครับอย่างที่ 4ต่อไปครับ หาของต่อเลย ครับเดี๋ยวพี่บิ๊กจะไปหาของ ถ้าพี่บิ๊กจะไม่ผิดมันจะมี item นี่ครับ Eye of Bear นะครับผมหรือลูกตาน้องหมีนะฮะ นะครับ สามารถ หาได้ใน ที่นี้ครับผม ในห้องน้ำนะครับ สามารถถือได้2อัน ต้องเอามา2อันนะครับ เอาอันเดียวไม่ได้นะครับผม ต้องใช้นะครับ ปึ๊บ
อะไรอะ
แล้วก็ปึ๊บโอเค อย่างที่6อย่างที่6ถ้า
พี่ พี่บิ๊ก
ครับว่า มีอะไรลูก
สารภาพบาปครับ
ครับว่า
จะโยนอันนี้ทิ้งแต่มันเข้าหม้อไปแล้ว
What the fuck <laughs> โอ้ย ต้องรีเกมต้องรีเกม
Take สอง take สอง take สองเอาใหม่เอาใหม่
take สองมา take สองไป ไป โอเค เมื่อกี้ผม cut ใหม่นะครับ เพราะว่าเมื่อกี้มี <laughs> น้องเค เผลอโยนของทิ้งครับ แล้วอยู่ดีมันลงหม้อครับ เอาใหม่เอาใหม่ มา ต่อไปครับ ของต่อไปที่จะต้องหานะครับ ก็เดี๋ยว พี่บิ๊กไล่หาก่อน ถ้าจำใครเจอตัวกระโหลกสองคนไอตัวหุ่นกระดูกสองคนนั่งอยู่ด้วยกันครับ ช่วยบอกด้วยนะครับ
ไม่เจอ
เธออยู่ไหนอะเธอ นี่เห็นไหม
จะขออะไร
เฮ้ย อย่าบอกนะมันเจอไอ้เนี่ย มือลิงอ่ะ
มีทุกอย่างพี่ไม่ต้องห่วงด่านเนี้ย
พี่บิ๊กเจอแล้วครับ
จะหา
กระดูกสองคนนะครับ ถามว่าพี่บิ๊กมาเอาอะไร ไม่ได้เอากระดูกนะครับ มาเอานี่ครับ สิ่งที่อยู่ในมือครับ อันนี้เหมือนชื่อว่า Love of อะไรสักอย่าง Love of Romance หรือว่า Love of อะไรเนี่ย มันคือดอกกุหลาบนะครับหนึ่งดอกเนี่ยครับ ไอ ตัวหุ่นกระดูกจะอยู่ตรงริมแม่น้ำเลยนี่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  แล้วตัวคนขวาเนี่ยจะหุ่นคนขวามันจะเป็นคนถือนี่ดอกกุหลาบที่มือพี่ นะครับอ่ะก็อันนี้ไปวางรอได้เลยนะครับ มาเล่นใหม่ทีถ้าจะทำจำไม่ได้
เธอประตูบ้านเปิดไม่ได้
ตอนนี้ของกี่อย่างแล้วก็โหลอ่ะอันนี้พี่บิ๊กบอกนะครับ
แย่ตรงผม
Dead Rot นะฮะ Dead Rot ก็คือ แอปเปิลเน่านะครับ มันจะมี3ลูกครับที่แปลกไม่เหมือนชาวบ้านนะครับ
นี่ไงพี่เก๋มือลิง
ก็คือ นี่เด็ดเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
โดน
เนี่ยครับเนี่ยลูกเน่าเนี่ยแดงๆเน่าๆ1 2ก็3เนี่ย ปึ๊ก1 2ก็3 Dead Rot นะครับ3อัน เอาไปรอเลย จริงๆพี่บีใส่เลยก็ได้นะเนี่ย โว้ว
ตั้งใหม่
โว้วโว้ว อ่ะเดี๋ยวแก้กับท่านผู้ชมใหม่ ว่าไม่ใช่ไฟฉาย UV นะครับ Light in the Dark ผมแปลผิดนะฮะ มันคือไฟฉายนี่ครับ ไฟฉายสว่างสว่างธรรมดาเลยนะครับผม ต้องใช้นะครับ อ่ะ รอบนี้พี่บิ๊กจะใส่ของไปเลยเนาะ อันที่หนึ่ง โยนลงหม้ออ้าวกดผิด ฟึบ เอ้ยลงหม้อ โอเคอย่างแรกถูกต้องนะครับแล้วก็ พี่บิ๊กรอบนี้จะไวขึ้นเนาะเอา sack of bean มา โอเค3อันอย่างที่2นะครับ อย่างที่2แล้วก็อย่างที่3 Eye of Bear เนาะ เอามาใส่2ลูกตา2ลูกครับ
เจอมือลิงตรงไหนอะ
อย่างที่ 3อย่างที่3เนาะโอเค
อันนี้งาน
ต่อไปอย่างที่4นะครับ
ไปเอามาให้แล้ว
อย่างที่4นี่คืออะไรอันนี้
นี่ตรงไหนนะจิน
นี่สโลสมองครับอย่างที่4น้องตุ๊กตาอย่างที่5แล้วก็อย่างที่6เดี๋ยวพี่บิ๊ก ไปเอา รู้สึกว่าไอ้กะโหลกอ่ะจะอยู่มันอยู่บน ไอ้ขอนไม้ใช่ป่ะแต่ว่าขอนไม้ตรงไหนวะ
ตรงแคมป์พี่ ฝั่งแคมปิ้งอะ
ฝั่งแคมป์วะ
ถ้าเดินออกจากห้องรับรองข้างหน้าใช่เปล่าเดินก็คือเดินตรงเข้ามาเลย แล้วก็ออกข้างหลังประตูแล้วก็เดินตรงไปเลยจะยาวๆ
โอเค พี่อยู่โซนแคมป์ละ เจอแล้วครับ พี่ใส่ไปกี่อย่างแล้วนะ1 2 3 4 5อันนี้อย่างที่6เนาะ ใช่หรือเปล่าน่าจะอย่างที่6อย่างที่6ฟึก ต่อไปอย่างที่7ครับ อย่างที่7เป็นดอกไม้ตรงนี้นี่เนาะตรงริมน้ำเลยนะครับ ริมทะเลสาบไม่ใช่ริมน้ำ
กดวิ่งได้ไม่จำกัดนะ
ได้อย่างที่7อย่างที่8อันนี้ครับแอปเปิ
ไม่พี่เก๋มันอยู่บนโต๊ะ
ลเน่านะฮะ
เราเดินเลยมา
ถ้าพี่บิ๊กจำไม่ผิดเดี๋ยวพี่บิ๊กดูก่อนนะ
ตรงไหนอะ
กลัวจะจำผิดไม่ใช่เลย นี่ครับ3ลูกนี้ครับ ครับโยน1 2 3นี่ครับ3ลูกแล้วก็ Bowl of Green นะครับซึ่งจะอยู่ในบ้านอันนี้ครับ บ้านตรงทะเลสาบครับมันจะเป็นชามอันนี้นะครับท่านผู้ชม มันจะเป็นชาม ที่มีฟันอยู่ในชามเลยครับ ต้องไปเอา อันนี้ครับ Bowl of Green แล้วโอเค นี่ครับน่าจะครบแล้วเดี๋ยวพี่จะเอาอันนี้นะ
นี่พี่เก๋เจอแล้ว
มา เอานะ ฮึบ
จุดพลุฉลองปีใหม่
Happy Halloween
อู้ทันปะวะ
นะครับนี่ครับ ถ้าคุณใส่ครบทั้งหมด9อย่างตรงนะฮะ จะขึ้นแบบนี้นะครับ โอเคครับผมก็เดี๋ยวจะได้ของรางวัลนะครับผม ทำเลย
ไปยืนครับจะถ่ายรูปครับจะแคปรูปภาพครับ
ในนามแห่งพระบิดาพระบุตรพระจิตข้าขอสาปส่งวิญญาณร้ายที่มาจากสวรรค์นรกอเวจี ในนามของเซนต์มิคาเอล วิญญาณร้ายจงดับไป
อาเมน อาเมน
จะแคปรูปไว้นี่เลยอะ
เธอหิวเหรอ
ที่ว่า
ทำปกเอาไปทำปก
นี่นี่รูป เดี๋ยวไหนวะรูปที่คาริล่าถือไอ้นี่เท่กว่า
อ่ะกูถืออ่ะ
เอ้ยพี่ปิ๊ดยืนใหม่ ก่อน
<laughs>
โอเคเลยแต่ละคน
โคตรตอง พี่ต้องเดินเบียร์อะไรให้มันอยู่ตรงกลางหน่อยไหม
มัดเมโล
ไม่เป็นไรเนี่ยพี่ดูรูปในห้องเลยหนูส่งมาละ
ไหน
แป๊บนึง
นี่ครับท่านผู้ชม ของที่คุณจะได้ก็คืออันนี้ครับ เป็นโทฟี่นะฮะ
ว้าว
ครับทุกคนได้ไหม
ไม่เห็นได้อะไรเลย
เป็นหม้อต้มท่อม
นี่มันจะ เป็นหม้อ ครับเป็นโทฟี่หม้อต้มนะฮะหม้อแม่มด
นี่สวยอ่ะ
สวยนะครับคนที่ทำกิจกรรมได้ก็
เธอ
จะได้ของรางวัล แต่พี่บิ๊กจำไม่ได้ว่ะมันจะเปลี่ยนโลโก้อันนี้ยังไง อ๋อนี่ไง เห็นไอ้ตรง มุมการ์ดแล้วป่ะ เลือก แล้วก็ Special Base นี่ไง ใส่ได้เลย โง่ยังเท
โก้ครับ
ครับก็จะใส่ได้เลยนะครับก็เนี่ยจะมีพวก ไอ้เบสตัวป้ายสัญลักษณ์นะครับกับโทฟี่ที่เป็นหม้อแม่มดเนาะ สวยมากครับ โอเคครับใครที่ชอบคลิปพี่บิ๊กก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด sub ด้วยนะครับผมไปเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม